สวัสดีครับนักเรียน นี่คุณประชาชนสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ1ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ปฏิกิริยาเคมี เรื่องสมการเคมีครับ โดยตัวชี้วัดที่เราจะใช้คือว 2.1 ม 5/20 ระบุสูตรเคมีของสารตั้งต้นผลิตภัณฑ์และแปลความหมายของสัญลักษณ์ในสมการเคมีของปฏิกิริยาเคมีครับ ก่อนอื่นให้เรามาดูสิ่งที่เรียกว่าสมการเคมีก่อน สมการเคมีจะประกอบไปด้วยตัวอักษรทางตารางธาตุครับ แล้วก็มีเครื่องหมายที่บอกว่ามีการทำปฏิกิริยากันหรือว่าร่วมกันเกิดหรือเป็นการเกิดร่วมกันครับ ส่วนตัวนี้คือเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายที่บอกทิศทาง ของการเกิดปฏิกิริยาครับ ส่วนนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสารตั้งต้น เพราะเดี๋ยวตรงนี้เขาจะเอาสาร2ชนิดผสมกันจนเกิดเป็นสารกลุ่มหลังที่เรียกว่า ผลิตภัณฑ์ครับ โดยที่สัญลักษณ์ที่เราต้องสนใจอีกอันหนึ่งก็คือ4ตัวนี้ครับ สัญลักษณ์พวกนี้เขาเรียกว่าสถานะ ซึ่งสถานะเขามีทั้งหมด4ประเภท ของแข็ง ของเหลว แก๊ส แล้วก็ในภาวะสารละลายโดยมีน้ำเป็นตัวทำละลายครับ เขาใช้ตัวย่อเป็น S ของแข็ง L liquid ของเหลว G แก๊สครับ แล้วก็ aqueous AQ aqueous สารละลายโดยมีน้ำเป็นตัวทำละลายครับ จากในตัวอย่างที่เราเห็นนี้ สารตัวนี้อยู่ในรูปของสารละลาย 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 แต่สารตัวนี้อยู่ในรูปของแข็งครับ ซึ่งในลักษณะนี้จะถือว่าตัวนี้เกิดการตกตะกอนครับ เพราะว่าพอผสมกันแล้วตัวนี้เกิดเป็นของแข็ง เพราะว่ามันเป็นลักษณะของตะกอนครับ จุดสำคัญที่เราจะเห็นอีกอันหนึ่งก็คือ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าสารแต่ละตัวครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเลขโมลครับ เพื่อเป็นการบอกสัดส่วนในการเกิดปฏิกิริยาของสารเคมีครับ ซึ่งเดี๋ยวเราใช้ในการดุลสมการต่อไป ต่อไปเป็นเรื่องของการดุลสมการครับ <coughs> เมื่อเรานำสาร2ชนิดผสมกัน เราจำเป็นต้องรู้อัตราส่วนที่แน่นอน เพื่อในการบอกได้ว่าสารที่ปลายทางสารผลิตภัณฑ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะ จะต้องเกิดขึ้นในปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งวิธีการที่เราดูเบื้องต้นคือ เราจะดูโดยการพิจารณาสิ่งที่เรียกว่าเลขโมลครับ คือในหลักในการเรียนของเราในระดับขั้นพื้นฐานนี้ เราจะไม่ลงลึกในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ แต่จะครูจะพอบอกได้ว่าอัตราส่วนในการใช้สารนั้นเป็นอัตราส่วนดังนี้นะครับ เราจะไม่ลงลึกถึงปริมาณน้ำหนักหรือปริมาตรแก๊สนะครับ คราวนี้ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือต้องทำการดุลสมการให้เท่ากัน วิธีการดุลสมการคือเราต้องทำการวิเคราะห์ของอะตอมแต่ละตัวว่าในสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์นั้นมีอะตอมแต่ละชนิดจำนวนเท่าไหร่ โดยทำการมันสร้างเป็นตารางขึ้นมาครับ ในข้อนี้เราจะเห็นแค่ไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะครับครูก็จะเขียนแค่ไฮโดรเจนกับออกซิเจน ตัวนี้มีไฮโดรเจนเท่าไหร่ ห้อย2ก็ต้องมี2ตัวนี้ห้อย2ก็มี2ครับ ตัวนี้ไม่มีไฮโดรเจน ตัวนี้ถามว่า O ตัวนี้มี O ออกซิเจนไหม ไม่มีเราก็ใส่0ตัวนี้ O มี2ตัวนี้ O มี1ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น0 2 1อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำการดุลสมการเราต้องดูว่า2ฝั่งซ้ายขวาต้องมีค่าตัวนั้นเท่ากัน <coughs> ซึ่งในที่นี้คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนของฝั่งนี้ทั้งหมดของไฮโดรเจนมี2ฝั่งนี้มี2เท่ากันแล้ว ฝั่งนี้ออกซิเจนมี2ฝั่งนี้ออกซิเจนมี1ครับ แปลว่าอันนี้ยังขาดอยู่ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องทำการดุลสมการโดยการใส่เลขหน้าสารเคมีที่เราสนใจครับ ซึ่งในกรณีนี้ตัวนี้มันไม่เท่าถูกไหม O ตัวนี้มันมี2 O ตัวนี้มันมี1เราต้องทำการดุลสมการโดยการใส่เลขก่อนครับ ซึ่งที่นี้ครูใส่ตัวนี้เป็น2พอใส่ตัวนี้2แล้วไฮโดรเจนจากเดิมมันมี2มันเพิ่มมาเป็น2เท่าก็ต้องเป็น4ออกซิเจนตอนนี้ก็จะเป็น2ครับ เพราะว่ามันถูกคูณด้วยนี้ ตอนแรกออกซิเจนมันมีตัวเดียวใช่ไหมแต่พอเราใส่เลขเข้ามา มันเสมือนว่าตัวนี้เอามาคูณเป็นชุดของมัน ตอนนี้เท่ากับว่าไฮโดรเจนมี4เพราะคูณ2ออกซิเจนมี2เพราะว่าคูณ2เหมือนกัน ตอนนี้มันห้อย1ก็เป็น2ครับ พอทำอย่างนี้ปุ๊บ คราวนี้ออกซิเจนข้างล่างเท่ากัน แต่ข้างบนไฮโดรเจนเกิดไม่เท่ากันอีก ไฮโดรเจนตัวนี้มีอยู่2ต้องคูณอะไรถึงให้ได้4ครับ ก็คูณ2ก็จะได้4ตรงนี้เท่าแล้วเราก็ใส่1ครับเป็นปกติ เพราะฉะนั้นการดุลสมการนี้ก็จะได้ว่าอัตราส่วนคือ2ต่อ2ต่อ1ต่อ2ครับ พูดง่ายคือต้องใช้ตัวนี้2เท่า ใช้ตัวนี้1เท่า จะได้ตัวนี้2เท่าครับ จากปริมาตรหรือน้ำหนักที่เกิดขึ้น นะครับ อันต่อไปครับ อันนี้ S8O2 จะได้ SO3 ครับ เหมือนเดิมครับทำการวิเคราะห์ก่อนว่าอะตอมแต่ละตัวในโมเลกุลมีจำนวนเท่าไหร่ จากที่เราเห็นมีแค่ S กับ O นะครับครูก็จะคิดแค่ S กับ O ตอนนี้ S มี 8 S มี 0 S มี 1 ครับ ตอนนี้ O มี 0 O มี 2 O มี 3 ครับ แล้วทำการแบ่งข้าง ตัวบนครับเห็นไหม S ตัวนี้ 8 ตัวนี้ 1 ไม่เท่ากันถูกไหมครับแล้วก็เริ่มทำการดุลตัวนี้ก่อนได้เลยโดยการใส่ 8 ที่ตรงนี้ เมื่อใส่ 8 8 คูณกับ S ที่เดิมทีมี 1 ตัวก็คือ8คูณ1 8คูณ3 8คูณ1ได้ 8 8คูณ3ได้ 24 ครับ พอได้ 24 ปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่าออกซิเจนตัวนี้ไม่สมดุลกัน ตัวนี้มีอยู่ 2 ต้องนำไปคูณเลยครับถึงได้ 24 12 ถูกไหมครับ พอใส่ 12 ปุ๊บตัวนี้ O เดิมทีมี 2 มี 12 ชุดก็คือมี 24 ตัวครับ ตอนนี้เผอิญสมการตอนนี้ฝั่งนี้ S มี 8 S มี 8 O มี 24 O มี 24 เท่ากันแล้ว ตัวนี้ก็เลยใส่ 1 ได้เลยครับ อัตราส่วนที่ได้ก็คือ 1 ต่อ 12 ต่อ 8 ครับ ตัวอย่างถัดมาครับ อันนี้เริ่มมีเยอะขึ้น จะเห็นว่าอะตอมมันมีมากกว่า 2 ชนิดแล้ว มีซิงค์ Zn ไฮโดรเจน แล้วก็คลอรีนครับ ครูจะเขียนดังนี้ แล้วก็เริ่มใส่ตัวเลขตามจำนวนที่เราเห็นครับ ตัวนี้ซิงค์1 0 1 0 ครับ อันนี้ไฮโดรเจน 0 1 0 2 นะครับ อันนี้คลอรีน 0 1 2 0 ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการแบ่งข้างแล้วก็ดูว่าใครที่ไม่เท่าแล้วก็จัดการตรงนั้นก่อนได้เลย จะเห็นว่าตรงไฮโดรเจนมันเป็น 1 กับ 2 เห็นไหมครับ ไฮโดรเจนฝั่งนี้ทั้งหมดมี 1 ฝั่งนี้ทั้งหมดมี 2 เราก็ต้องทำการดุลโดยใส่ 2 ตรงนี้เพื่อคูณกับไฮโดรเจนเพื่อให้ได้ 2 ครับ พอคูณไฮโดรเจนปุ๊บคลอไรด์มันก็โดนเป็น 2 ไปด้วยเผอิญตอนนี้พอใส่ตรงนี้เป็น 2เผอิญทุกตัวเท่ากันหมดเลย ซิงค์1ทั้งหมด 1 ไฮโดรเจนทั้งหมด 2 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 เท่ากันแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 1 ตลอดครับ ก็จะได้ว่าอัตราส่วนในข้อนี้คือ1 ต่อ 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ต้องใช้สารตั้งต้นตัวนี้ 1 ตัวนี้ 2 จะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ 1 เท่ากับ 1 เท่าครับ มันเป็นเรื่องของโมลอัตราส่วนโมลนะครับ ต่อไปครับตัวนี้บ้าง ตัวนี้อาจจะมีอะไรแปลกๆนิดนึงเพราะมันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ แต่จะเห็นว่าอะตอมที่มีในสมการนั้นก็มีแค่ Fe S แล้วก็ O Fe S แล้วก็ O Fe ตัวนี้มีค่า 1 0 2 0 นะครับ S มี 1 0 0 1 ครับ O มี 0 2 3 2 แล้วก็แบ่งข้าง เอาล่ะ จะเห็นว่าคราวนี้หลายตัวเลย ยิ่งข้างล่างยิ่งตัว O ยิ่งแปลกนะครับ คราวนี้มันแตกเป็น2ชุด เพราะฉะนั้นถ้าเอาง่ายๆทำตัวที่ไม่ควรจะทำตัวที่มันแตกจากกันก่อน เพราะว่าตัวนี้ออกซิเจนใช่ไหมถ้าเราทำการดุลตัวนี้เลยมันจะดุลลำบากครับ ถ้ายังไงให้ทำที่ตัวที่ง่ายสุดก่อนก็คือ Fe เพราะฝั่งนี้มันมี1ฝั่งนี้มี2จับคูณ2ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น2ตัวนี้ก็เลยใส่1เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเข้าคู่กันแล้ว พอใส่1ปุ๊บ เราก็เริ่มไปแก้ที่ SO ครับ พอใส่2ตรงนี้ ตัวนี้จะกลายเป็น2ตัวนี้จะกลายเป็น4ตอนนี้บวกกันจะพบว่าข้างบนเนี่ย Fe เท่าแล้ว Fe เท่า S เท่าบวกกันได้2บวกกันได้2แต่ตัวนี้ได้2กับตัวนี้ได้7ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้มันได้7ตรงนี้มันได้2คราวนี้เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับว่าเราจะต้องเอาอะไรคูณเพื่อให้ฝั่งนี้มันได้7เราก็ต้องเอา7ส่วน2ครับคูณถูกไหมเอา7ส่วน2คูณกับ2มันจะได้7ก็จะเท่ากับฝั่งนี้ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าเรื่องการดุลสมการห้ามเขียนเป็นทศนิยมหรือเศษส่วนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการกำจัดส่วนนั้นไป วิธีการกำจัดก็คือเราทำการคูณ2ตลอดสมการครับ คูณ2ตลอดทั้งสมการ ก็คือเราจับเพื่อทำให้ตัวส่วนหายไปใช่ไหมครับ เราเอา2คูณตลอด แต่ว่าเวลาตอนคูณต้องคูณทุกตัวที่เป็นเลขมวลข้างหน้า มันก็เลยจะได้ว่า ตัวนี้คูณไปได้4เอา2คูณได้7ครับ2คูณได้2 2คูณได้4ครับ เอาล่ะเราลองมาเช็คกันดีกว่าว่า ตกลงจำนวนเท่าทำจำนวนนั้นเกิดการสมดุลหรือยัง อันนี้ Fe 4 0 4 0 ครับ ต่อไปซัลเฟอร์ S ตรงนี้เป็น 4 0 4 4 ต่อไปออกซิเจนครับ 0 14 6 8 ข้างบน Fe รวมกันได้4ครับ ซัลเฟอร์รวมกันได้4ออกซิเจนรวมกันได้14 6บวก8ได้14ครับ เพราะฉะนั้นสมการนี้สมดุลแล้วถูกต้อง อัตราส่วนที่ได้คือคำตอบข้อนี้คือ4ต่อ7ต่อ2ต่อ4ครับ นะครับ ณ จุดนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้านล่างด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการ ดุลเลขสมการนะครับ สำหรับนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ